ภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำภูเขาไฟในแอฟริกา ตื่นขึ้น บนพื้นดินดั่งดาวเพลิง Nyamuragira คือภูเขาไฟที่ทรงพลังที่สุดในแอฟริกาตะวันออก ในปี 2025 เกิดทะเลลาวาเปิดขึ้นที่ปล่องภูเขาไฟ ลาวาแดงเรืองแสงส่องสว่างกลางค่ำคืน จนถูกขนานนามว่า Mount Doom แห่งแอฟริกา ภาพดาวเทียมจาก NASA Earth Observatory เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ เผยว่ามีลาวาใหม่พร้อมคลื่นความร้อน พุ่งไหลออกจากปล่อง และไหลลงทางตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือ การปะทุยังคงดำเนินต่อไป ซึ่งสามารถสังเกตได้จากความร้อน Thermal Anomalies บริเวณด้านตะวันตกเฉียงเหนือของยอดภูเขาไฟ ปรากฏการณ์นี้ไม่เพียงน่าตื่นเต้น แต่ช่วยให้เราเข้าใจถึงจังหวะชีวิตริมชายแผ่นเปลือกโลก ที่แม้จะนิ่งบนพื้น ด้านใต้กลับเดือดพล่านตลอดเวลา Nyamuragira ทะเลลาวาครั้งใหม่ใต้ดาว ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวของโลกใบนี้ กดติดตาม 75 วิรู้เรื่อง